เอาเอาเฮ้ย carry เฮ้ยเอา carry เฮ้ยนี่โดนโดนโดนได้ได้ได้เอาอีกเอาอีกเอาอีกตัวนี้ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่เรียบร้อย เก็บไปดีครับ เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวยืนให้
ผมได้
An ally has
ไอ้ห่ามเฮ้ย
been defeated.
ข้าคือ player ที่เล่นเกม ROV มาสี่ปี ในที่สุด ข้าก็ขึ้น rank คอนสักที ไม่มีอะไรหรอกอยากโชว์เฉยๆ ก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ROV เราจะมาเล่นตัวละครมีนากันนะ อือหือ <coughs> อะไรติดคอวะ เฮ้ย เพื่อไม่ให้ทุกคนรอนานกันนะครับ งั้นเราก็ ไปเจอกันอยู่ในสนามรบเลย ก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะ ตัวละครทีมเราก็จะมีซาต้า ไบรท์ สลิม ซานิส แล้วก็มีนานะครับ ส่วนตัวละครทีมเขาก็จะมีซูก้า ลอเรียล คีรา ไวโอเลต แล้วก็แกร็กนะครับ เอาละเรามาเริ่มเกมกันเลย Let's go อ้าว มาสแม่ ก็คงต้องรอไปอีกสักครู่ละ ดูท่าแล้วฟาร์มทีมเราคงไม่รีบร้อนนะ เห็นมันเต้นอยู่ตรงเนี้ย เอาเถอะ ไปได้แล้ว รู้สึกเสียดายอยู่นิดหน่อยนะ ถ้าผมเปิดไมค์ไม่ได้วะ โอ้ย เอาเถอะ รอฟังคำสั่งอย่างเดียวก็พอ
Before my sight.
ช่วยกันบูให้หน่อยนะครับ มันน่าจะมาดึงอะ
ถ้ามันคิดที่จะมาเอาของเรานะ เราก็ต้องไปเอาของมันก่อนดีกว่า เฮ้ย มันอยู่สองคนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันตีใกล้แตกก่อนเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว เฮ้ย ไวโอเลตมาวะ โอ้ย แตกแน่ แตกแค่ละข้าวนี่โอ้ยแก๊กก็มา
โอเคขอบคุณครับ
เอื้อ ไม่รอดแล้ว เฮ้ย เพื่อน ได้ไหมเฮ้ย นิดเดียว นิดเดียว อุ้ย เกือบได้ซูก้า ซูก้าเกือบแตกแล้ว สกอร์ทีมเขาก็ได้ไปหนึ่งแต้มแล้วนะ ก็เป็นการตายของเราเอง
ถอยเลยก็ได้นะ
An ally has been defeated.
เอาเถอะ ไงต่อดี เพื่อเราจะพิมพ์ว่าไปทำไมนะ ตอบเลยว่าไปซื่อๆที่ไปหลอย เฮ้ย เอาเดี๋ยวบอ อื้อ อื้อ แตก แตกซะ นิดเดียว สวย
Enemy has been defeated.
เฮ้ย หิวว่ะ อีกนิดเดียว ไปไปไป หากัน carry ก่อนดีกว่า เอา <laughs> กูหลงเลนว่ะ carry อยู่เลนบนนี่ว่ะ
เอาแพนด้าเลยแป๊บนึงผม จะเลเวลสี่แล้ว
เฮ้ยคีร่าอยู่คนเดียวสลิมเอามันเลยไหม
อ้าวไม่เลเวลสี่แพนด้าแพนด้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเร็วเลยอึดอึดอุ้ย นิดเดียวได้ปะ อุ้ยมันไม่เข้าหรอกเอา เอาเฮ้ยโดน เรียบร้อยแตกแล้วเฮ้ยแครี่กู อุ้ยแตกว่ะเล่นมาสามเฮ้ยไม่โดนกูหรอกเอาเฮ้ยบ้าเอ้ย แตกแล้วซอยข่อยแน่ โอ้ต่อดีว่าขอหยอกแน่จักหน่อย อุ้ยหยอกแตกแล้ว
แป๊บนึงกำลังไป
เอาไว้เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรอ skill สอง skill สองยังไม่ทันได้มาเลย
An enemy has been defeated.
มันรอดไปวะ เอาเถอะ
An enemy has been defeated.
สวยสวยสวยมังกรเลยมังกรเลย
โอเคโอเคเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวช่วยตี ว่าตีไปก็เท่านั้นแล้ววะ damage ก็น้อยเอาเถอะคนมีน้ำใจวะ เออเอ้ยเอ้ยป้าเอ้ยเจ็บ โอ้ยเกือบตายตัวนี่
โอเค
เฮ้ย กลับบ้านก่อนไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว ผ่านไปสองนาทีห้าสิบห้าแล้ว พวกนี้ เฮ้ยสูกล้าไหมเฮ้ยเฮ้ยสลิมสลิม
อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย มันมันจะเวทบู
รอดไว้นอ ดูจากสถานการณ์แล้วสลิมคงไม่รอดแล้วล่ะ อุ้ยมาสามมาสี่นู่นนะ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เออเอ้ย
ถอยถอยเลยถอย
ตีหน่อยเหอะ เอ้ยไม่หนีวะไม่หนีไม่หนี
มานะไม่มี
You have been defeated.
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ครับครับผมจะเล่นใจเย็นแล้ว <laughs> ของที่ผมจะออกผมจะออกเป็นของล้างสถานะนะ ออกแทงล้างสถานะ ไป หาล่าเหยื่อกัน เอาใครต่อไปดีเนาะ
Fear the Reaper.
เอ้ยมันนี่แก๊กให้หยอกหน่อยเอ้ยไม่โดนวะเอ้ยเอ้ยผู้หญิงเขาไม่รักยังจะยื้อเขาไว้อีก ขอบคุณที่ช่วยครับ
มา
thank you ได้หลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเอามึงก่อนอุ้ยรอเรียวมา
มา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 
อุ้ยมาเยอะแท้เอาได้ไหมได้ไหมเข้าเข้า
โอ้ สวยอยู่สวยอยู่ได้
เอา เออเพิ่งบินหรือไงเนี่ยโอ้โหเอาไปตอดเขาอีก โอ้ย ทำไมตอนนั้นนายไม่บิน ว่างนอกปีกหัก ผมว่าผมไม่ได้อ่านข้อมูลตัวละครที่ผมจะเล่นนะ คืออะไรวะ เอ่อ cooldown ยี่สิบเก้าจุดหก วิ มีนาสร้างความเสียหายทางกายภาพ สองร้อยห้าสิบ บวกอีก สองร้อยแปด พร้อมยั่วยุศัตรูที่อยู่รอบรอบบังคับให้ศัตรูให้โจมตีปกติใส่ แต่มาน่าใช้ไปหนึ่งร้อยใช่ไหมเนี่ย โอเค ร่างสอง โอเค เฮ้ย มันเอามังกรเอามังกร โอ้โหสลิมปลาไม่โดนว่ะ ถึงปลาโดนกูไม่ทำอะไรหรอก เอาเอาเฮ้ย carry เฮ้ย เอา carry เฮ้ย นี่ โดนโดนโดนได้ได้ได้ เอาอีกเอาอีกเอาอีก ตัวนี้ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อย เก็บไปดีครับ ถอยกลับถอยกลับ เฮ้ยเฮ้ย คีล่ามา เอาเราเรียกก็อยู่ เอาปะเนี่ย เอาป้อมกันเอาป้อมกัน
มันได้อยู่กลาง
เอาป้อมเลย โอเคเอาป้อมเลยป้อมเลย เดี๋ยวยืนให้
ได้ลง
เฮ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนอย่าหนีเฮ้ย เหลืออีกนิดเดียว หนี เฮ้ย มาเลย มาเลย ได้ได้ ผมได้ ผมได้ อันติก็มี เออ นี่ นี่ เปิด skill เอาเลยเพื่อน เอาเลย เอาเลย เอือ มึงก็ไม่ดึงตัวอื่นนะแก ไอ้ห่ามึงเฮ้ย สวย
Enemy
<laughs> รู้สึกว่าเราตายเยอะกว่าเพื่อนนะ แตกไปสี่ตัวแล้ว อืม ความแตกไปละ โอเค เราจะไม่ตายอีกแล้ว เราจะไม่ตายอีกแล้วนะเพื่อน เราสัญญา
Your team has destroyed a tower.
สลับ โอเค ผมไม่รู้นะวินว่ามีนาเขาให้ออกอะไร ก็แล้วแต่คนจะออกไปเถอะ จะออกอะไรก็ออก ออกคีก็ได้นะ แล้วแต่จะชอบ อ้าว รอเรียกกับไวโอเลตมาเขตเราอะ เฮ้ย ไอ้สามตัวนั้นมันอะไรวะ อ้าว ก็สวยดีครับ เฮ้ย เอาเลยเพื่อน เอาเลย นี่ไม่รอดแล้วมึงอะ ไม่หนีวะ ไม่หนีวะ ห่วงเพื่อนเหรอ แตกไปซะ เฮ้ย ไวโอเลตมีโอกาสหนีได้นะ ช่างเถอะ เขารักกัน คือเลนกลางบอกกันวะ คีล่าคีล่าคีล่าหายไปไหนแล้ววะ ดักคีล่ารอดีกว่า แถวไหนเนาะอ้าวฟูก้ามานี่จะไปไหน
อืม
อืมให้กอดหน่อยคิดถึง อืมเฮ้ยคีล่าคีล่าได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวหิวให้เอาเร็วเลยโอ้ย ปล่อยเขาไปก็ได้วะ เฮ้ยมันจะมาอีกไหมมันมีสามคนนู่น มาซอยเนี่ยเอาเอาได้เพื่อนเอาได้เราอยู่ในป้อมอยู่เดี๋ยวดึงไม้ โอ้ยไม่ทันแล้วเฮ้ยรอดไหมเนี่ยรอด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  ลองตีก่อนลองตีก่อนลองตีเดี๋ยวผมเข้าถ้ามีอันติ ได้เลยโอเคโอเค เอาเอาเอาเข้ามาเข้ามาได้ได้ได้เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยอุ้ยแสง โอ้ยขอโทษนะเราให้สัญญาไม่ได้ เราก็แตกเร็วอุ้ย ฟาต้าบินเกือบเก็บได้อีกนิดเดียวแล้วใครฆ่าไวโอเลตวะ
Has been defeated.
ตายห้าตัวละ ว้ายตายเยอะเจ็บเป่งเลย
ไปมาก็ได้ได้ได้
โดนด่าไหมเนี่ย รอเลี้ยวได้รอเลี้ยวไปในเลนกลาง
An enemy has been defeated.
พูดเลนกลางแต่กูดูเลนล่าง
Osmila Sabishu Zanantachuri.
คือว่า ผมขอเงียบก่อนนะผมเล่นมา ตายห้าตัวแล้ว ขอเงียบสักพัก ขี่ล่าวะเอาดิ เอามานี่มานี่อึ๊บปึ๊บเอาเฮ้ยไม่โดนวะ โอ้ย ทำไมเมื่อกี้มันไม่โดนวะ
อืม
I'm coming to help.
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้คีร่ากด skill เร็วจริงๆวะ ไอ้หงุดหงิด อืม อืมเอาป้อมกลางได้ไหมวะ
Enemy onslaught.
จุ๊บ อืมอืม เอ้ยเอาป้อมกลางป้อมกลาง อึ๊บโอ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยเฮ้ยฟานิสอย่าปล่อยฟานิสไว้คนเดียว เดี๋ยวหิวให้ฟานิสเข้าเลยเข้าเลยเพื่อน เข้าเลยเฮ้ยนี่กูดีกว่ากูอุ้ยใช้ได้
Ultimate.
โอ้ย รอด แตก
An enemy has been defeated.
สวย ลงไปล่างกัน
Double kill.
กลับบ้านไปเติมเลือดก่อนดีไหมวะ โอ้กันสลิมไม่ดีกว่า ไปลอยบัฟฟ้ามันกับฟาต้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแครี่กูแครี่กูสลิมโอ้ยรอดปะเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว ไม่น่าห้าวเลยนะมึงเนี่ย โอ้ย เอาไงต่อดีวะ
I'm coming to help.
มันจะมาไหม กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยเกือบแตกแล้วตัว ตอนนี้ผมยังตายแค่ห้าตัวอยู่นะ มาดูกันว่าเราจะตายอีกหรือเปล่า พานิชเอาล้อเลี้ยวไปเรียบร้อย
Fear the Reaper.
Ultimate is not ready. อุ้ยเกือบโดนถ้าโทษยาวกว่านี้ดาวเอาได้ <laughs> คนละเกมแล้วเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้ถ้าโซ่มันยาวกว่านี้โดนแล้วเนี่ย เอาไงต่อเพื่อนเอาป้อมหรือเอา dark อะ เอาไงต่ออ๋อตกลงจะเอาป้อมหรือเอา dark อะ
Keep an eye on Slayer.
เอาไปเอาป้อมหรือเอา dark เลือกเอา ได้อะไรก็เอา เฮ้ย อุ่น ครับ อืมเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้เอาเลยเอาเลย เอาไปตีช่วยไม่ได้หรอก damage เราน้อย ตายแล้วเพื่อน สวนทางกันวะ
An ally has been defeated.
แตกไปแล้วรอผม คุณบาไร เฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเขามาสี่ตัวน่น มาสี่ตัวนู่นไม่ใช่สี่ตัวนู่น อะไรกันวะ เอาไหมเอาไหม carry เราแตกไปแล้วเนี่ย ถอยมาก่อนถึงป้อมไปเลย รอกันป้อมสองไว้เฮ้ยโอ้โหโดนจับ มาเพื่อนมา ได้อยู่ได้อยู่ หนีหนีหนีไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ว่ามันดึงไม่แม่นหรอกนะเพราะว่าพวกเราวิ่งไปตำโซ่มันมากกว่า โอ้ย
All kneel before my son.
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ใครเปิดอะไรวะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ไปเก็บตังค์ข้างบนก่อนดีกว่านะครับจะได้ซื้อของ เก็บตังค์แล้วไปช้อปปิ้ง จู้จู้ ที่มันตายไปสองแล้วคีร่าเกิดแล้ว เอานกก่อนเอานก ไม่เอาดีกว่า คลิปเอาคลิป เก็บคลิปแล้วค่อยไปลงกับเพื่อน มีตังค์ เอาไงอะ รวมเลยไหมเนี่ย เฮ้ยคีล่าคีล่าคีล่าจะเอาสลิมวะเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเอาไม่ไม่เอาล้อเลี้ยวเอาล้อเลี้ยวมามาซาต้า อึ๊บอ้าวแข่งเหรอแข่งเหรอเดี๋ยวดึงดึงมานี่รัด ไม่ได้ดิเอาสลิมมันแตก เอ้ยไม่ใช่คีล่าคีล่าไม่แตกนี่หว่า ตายแล้วเกิดใหม่วะ ลืมดูมามา
Fear the Reaper.
มามาอย่างน้อยต้องได้ป้อมละ อืมอุ้ยคลิปหมดแล้วเนี่ย เอาไงเนาะอืม อุ้ยไม่ได้คลิปหมดแล้ว ต้องรอคลิปก่อนนะครับ ไปเคลียร์ล่างเรียวเลย สูกามอยู่ล่าง คลิปมาแล้วคลิปมาแล้วเข้าไหมเพื่อนเข้าไหม อุ้ยเจ็บเจ็บอู้มันยิงเจ็บนะเว้ย ไม่ไหวอะถอยถอย จะเอาของไหมเนี่ย สิบห้าวิของเขาเกิดแล้ว ไปดิ รอของไหม เอาดิ เอาดิ เอาเลย เอาเลย อู้แจ็คมันจะมาดึงเพื่อน คีล่าหลุด คีล่าหลุดมาคนเดียว มีฮิลอยู่ บวกได้นะถ้าจะบวกเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ เจ็บ เจ็บ เอาเลย เอาเลยกูไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ซอยเนี้ย ซอยเนี้ย แตก อึ๊บ นี่ มันนี่ มันนี่ มานี่ เอ้ย เหลืออีกหกวิ อีกหกวิ อังติมา เร็ว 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 อึ๊บ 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 เปิดอังติเลย นี่ โดน เหลืออีกนิดเดียวเพื่อน นิดเดียว เรียบร้อย ตีป้อมเลย จบได้แล้วมั้ง จบเลยดีกว่าไหม เอามา จบเลย จบเลย อึ๊บ
Your team has destroyed a tower.
ทีทันปะเนี่ย จบเลย โอเค จบได้ จบได้แล้วพี่ รีบ อะไรวะ รีบจบหน่อยจะไปซื้อของ โอเค ได้ เดี๋ยวจัดให้ลูกพี่ จบแทนละ ข่อยกระยานข่อยแพ้คือกัน เห็นมาห้านาที เฮ้ย ขี่ลากเกิด เฮ้ย ขอบคุณ เฮ้ย เมื่อกี้มันเสียงอย่างวะ เฮ้ย เสียงอะไรดังขึ้นน่ะ อูดอูดอยู่ เรียบร้อย ยี่สิบเก้าบาทวะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้าบาท ได้สี่ดาวแล้ว แต่ปัจจุบันตอนนี้ผมตกแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ เอ็ม วี พี วะ ทำเทสักหน่อย ราคาตัวก็ สามร้อยสามสิบหก บาทนะ มาดูกันว่าเราเกือบได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่า เก้าจุดหก อุ้ย อันดับสาม นี่ไงสกินกิกซี่ เรวล่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คงจบกันไว้แค่นี้แหละ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมแสดง แสดงความคิดเห็นให้หน่อยนะครับ บ๊ายบาย